สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นวันนี้นะคะ พบกับครูเลลานะคะครูเลลามีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆ ได้รับชมนะคะ ถ้าเด็กๆอยากชมนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ลูกลิงกินผัก เรื่องตุ๊ปปอง ภาพนารุ แม่ลิงเตรียมทำอาหาร ลูกยืนยิ้มหวาน ลูกลิงทำได้ แม่ยิ้มมาสิลูกรัก ช่วยกันเด็ดผัก ลูกลิงทำได้ เด็ดยอดตำลึงใบเขียว เด็ดง่ายนิดเดียว จะยากอะไร แม่ล้างผักบุ้งแล้วหั่น ลูกลิงเตรียมจานขึ้นมาวางไว้ แม่ตอกไข่ไว้ในถ้วย ลูกเห็นรีบช่วยหยิบส้อมตีไข่ แม่ลูกช่วยกันดีดี ทายซิมื้อนี้จะทำอะไร แอ่นแอ่น อาหารเพียบพร้อม ส่งกลิ่นหอมหอมหูยน้ำลายไหล ผักบุ้งไฟแดงรสเด็ด อร่อยเอร็ดพ่อกินคำใหญ่ ผักบุ้งชุบแป้งทอดกรอบ ลูกลิงชอบชอบกรอบกรอบชอบใจ ไข่ตุ๋นเหลืองนุ่มพอดี โรยด้วยผักชีลูกชอบกินไข่ ต้มจืดตำลึงน่ากิน อุ่นๆคุ้นลิ้น ลูกลิงกินได้
ทุกตัวลูบพุงป้อยป้อย อร้อยอร่อยถูกปากถูกใจ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องลูกลิงกินผักสนุกไหมคะ วันนี้นะคะเด็กๆ ฟังนิทานจบแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับเมนูอาหารที่เด็กๆ ชื่นชอบนะคะ ส่งผ่านมาให้คุณครูไลลาด้วยนะคะ คุณครูไลลารอชมอยู่นะคะ วันนี้คุณครูไลลาต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ